ตีราคาความเสียสละใบละ 2 บาท 10 สตางค์ สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth ทุกคน แอดครับ ชาว ThaiMyth ครับ ก่อนที่เราจะไปขยี้ตัวเลขดราม่ากันเนี่ย แอดอยากให้เราหลับตาแล้วนึกภาพตามกันก่อน นึกถึงเสียงปืนที่ดังลั่นอยู่ชายแดน นึกถึงทหารหนุ่มที่กลับบ้านแต่กลับมาไม่ครบ 32 นึกถึงครอบครัวที่ต้องสูญเสีย คนที่ยอมสละชีวิต สละขา เพื่อให้เราท่านได้นั่งดู ThaiMyth กันอย่างสบายใจในวันนี้ คนเหล่านี้คือทหารผ่านศึกครับ พูดกันแบบแฟร์ๆก็คือ สังคมไทยเราติดหนี้บุญคุณพวกเขาอยู่ และเพื่อการตอบแทนหนี้ก้อนนี้ รัฐก็เลยสร้างบ้านให้พวกเขาครับ บ้านหลังใหญ่ที่ชื่อว่า องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก หรือ อผศ. บ้านหลังนี้ไม่ใช่สถานสงเคราะห์การกุศลนะครับ แต่มันคือสัญญาที่รัฐให้ไว้ว่าจะดูแลฮีโร่เหล่านี้ไม่ทอดทิ้ง หนึ่งในเครื่องมือทำมาหากินของบ้านหลังนี้ก็คือโควต้าลอตเตอรี่ที่ได้มาแบบพิเศษ เพื่อเอากำไรที่ได้ไปจุนเจือคนในบ้าน ไปดูแลทหารที่พิการ หรือครอบครัวที่สูญเสีย ทีนี้ชาว ThaiMyth ครับ เรามาดูคณิตศาสตร์ป.1 กันก่อน ลอตเตอรี่ 1 ใบ ต้นทุนที่ อผศ. ได้รับมาคือ 70.40 บาท กฎหมายบังคับให้ขายที่ 80 บาท แปลว่ากำไรขั้นต่ำที่สุดแบบไม่บวกอะไรเลย มันควรจะต้องอยู่ที่ 9 บาท 60 สตางค์ นี่คือไม้บรรทัดของเรานะครับ ซึ่งเอาเข้าจริง เรารู้ๆกันอยู่ว่าหน้าแผงหรือในแพลตฟอร์มกำไรมันบานกว่านี้อีกเยอะ แต่เรื่องมันพีค มันช็อตฟีล มันอยู่ตรงนี้ครับชาว ThaiMyth เมื่อเร็วๆนี้มีคนออกมาแฉเรื่องนี้ เขาคือ สส. ธนเดช เพ็งสุข และที่สำคัญที่สุดคือ ตัวท่านก็เป็นทหารผ่านศึกเองด้วย ไม่ใช่คนนอกที่ไหนมาพูด ท่านออกมาแฉว่า